สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้องบ้านเฮาเนาะมือนีแมากินเผาทั้งกันข่อยไดต้ต้มต้มปลาต้มปลานิ่นนะคะต้มหัวต้มสมหัวปลานิน่นแล้วก็นําเสนอโอ้ยบักจางค่ะน้องสาวทรงประแดกบอกมา่หา้ตะเมืองไทยข่อยเชียวมาขายน้ำลตาตะวานะคะแล้วก็จานพักข่อยกับพ่มีหยังมากมายกินแบบจังซี่ละ่ะนะคะกระเทียมกินกับแก้วมันจังแซ่บมาบัดนี้ลงมือหิวข้าวแห้งไปโรงเรียนพี่น้องไปโรงเรียน,น,ยนบ่ได้กินข้าวเป็น ชิตาตเขานะคะไข่ตัวข่ยสลดัดเติบต้มปลาใบแตงแต่มือเศร้าสนนักว่ากับมากกับเลยบาสิได,ไดกินเลยกับบาได้กิน <laughs> ไปส่งของให้ดูค่ะส่งของส่งคิ้มค้นหิวมันเป็นสิทธิ์เดียว ประเด็กบ,บ้องแสหายขายขายอยู่ในเฟซขอยนะประเด็กบ,บ้องผู้ใดบ้าซั่งไปกินเสียใจเสียใจแย่เลย เาเด็กบวงควางแทะเลยปะแสรขนาดเลยเพชรพอดีเพชรพอดีเลยอ่ะ กินเขากับแก้วพิกผงกินหัวพะยั่ไม่ยันเนาะไม่จเจ้าวาบ่พะยันไม่ยั่เข้าิ้นบานนอกเข้าเพิ่นเพินเ่นมากกินบ้แมนมากกินหรอวะบ่ามีสิกินบ่ไ <c> ด <oughs> <c oughs> ้ <c oughs> บาบานอื่นนะบาบานข่

càng cái lại Lái ta muốn phun mắt là bắt bà tùy bên tùy treo và thêm tăm จำปิกพวงแต่ไปเอากระเทียมตํามันบาดแสบนะ น้ำมันหมูใส่มือกันจะบบห <c oughs> นำมันหมูถอดมูให้ดูชอากินแล้วดอกพักแค่เอามารวนน้ำมันได้พี่น้องนะ <c oughs> ปบาดแดดบวงอันนี้รสชาติก็จังแบบอยู่บานอิลีเลยอะ่ะอุ้ยอขอโยทนได,ด้พี่น้องเ <c oughs> บาดูอยู่ดอกบ้ข้าหนีแต่ว่าค้นทางยูทูบสิบชิ้นนะ <c oughs> ค้นทางเฟซดกับฟังจนชิ้นแล้วละ่ะป <c oughs> ากบดีสันดานบดี ผู้มาก,ก็บมีผู้บามากับมีจังหวะหรอวะเนาะมาเป็นยังผู้บามากเข้าเบาเบาดีหายตายเขากับบามพี่น้องนะคะถามกันเมื่ไดคล้องสิคือเข้าล่ะแต่มันอยู่ที่สันดานว่าทำมากกันแล้ว ถ้ามักหรือบ่มักกันแล้วมันสิเฮ็ดนิสัยจังเลยผู้ลังคนบ่มักกันกับแสดงนิสัยสันดานอย่างอออกมาแต่ว่าผู้ลังคนบ่มักกันกับอยู่ซื่อๆมาเป็นยังนะคะข่อยไปเลี่ยนหนังสือข่อยเลยบ่ข่อยมีเวลา กินหมูอีกไหมลูกใครดิกินไหมคะ oh, อันค oh, ือบ้านเคยบอ,อกไปบ้าไขยเรี้ยนไขยบัลรู้ว่าภาษาอังกฤษอันเขาเอินว่ายังวันตีนไยกับง,วง,ง,วง่วงงวเสืออะไร อ,อันที่ระดับที่่อยเรียนอยู่อันสวีเดนนะเขาเอิ่นว่าให้สักคูนถ้าเป็นภาษาอังกฤษก็นเลย่อ,อยก็ลืมเรียนไปจะซื้อโมอ ไปนูก็ได้ได้เรียนซั่นซุปีอยู่ได้หรอ <laughs> ก,ก็เพียกอะก็เพียกอะอินเตอร,ร์ราพัติอาเทียบาราเพียกอะแป๊บนึงโอ้ค่ะตอนแป๊บนึงงด้วยกดรีโมทให้ลูกกันม,มาต่อจำปลาแดกบองจัดคามสอง้ามคนที่สิดสิบไป สาซุ้มเมียฝรั่งันผู้เพิ่นไปหาเก็บเห็ดกินเป็นนะพี่น้องนะไข่เก็บน้องเขาเป็ดบ่เป็นไงอ่าไปฟินแลดนกับเพิ่นกับผ้าไปเก็บมันกับบ่บ่บ่ไข่มีปันไดอ่าแต่ว่าผู้อื่นเพิ่นมากอยู่เมืองหนอกเมืองหน้าเพิ่นเก็บเป็นนะเก็บเห็ดเป็นเพิ่นไดเฮ็ดไว้ถอะแกงไว้ถอะกินตลอดปีกับกับมีแต่ว่าไข่เก็บน้องเขาบ่เป็น,น ผู้เพิ่นเก็บเป็นกบบโอ้ยเนาะเพิ่นเอาแซ่แข็งไว้แต่กินตลอดปีนะพี่น้องการยู่การกินอาหารเมืองฝรัง่งนะคะแซ่แข็งพี่น้องอยู่เมืองหนาวแซ่แข็งไว้แต่ว่าแซ่แข็งไว้มันกับบอสเซียบะยังมันแซ่บคือเกา่า มันก็บเบคือของสดหรอว่าแต่ว่ามันกับบอด้บ่ได้แย่บ่ไดใดเมนวา่าแซ่แข็งแ่สีบ่่าแสบแซ่แข็งกับสแสบเพื่อกันนะคะนะคะ,ะ,คะอืมจังปานี่ออยกินเนาอเพิ่นเอาอมาขายเพิรนกับแซ่แข็งมากนะคะ อีกจะข้ามกาอนว่าแม่ยังเดยกปลานี้หนีเลี้ยตอนหัวข่สิไปดูดจะข่หน้าดูดไส้จอเดี๋ยวสิมีคนมาด่าข <c oughs> ่กินอีกจะข้ามกานัน,นเนาะแศรษี้แเบประหลาดหรอว่าเปล่อ,อ,อไใบัวบกกับแศบ ไปบบกินกระป่นปานเ่ไปกนเด้อค่ะเด้อ ไปดูดหวัวปลาก่อนบายบายขอบคุณหลายๆค่ะที่มามืง